เนาะสวัสดี วันนี้ตื่น อุ้ยเชี่ยกับหล่น บ่าย 2เหมือนเดิม แล้วก็ ต้องมีไปทำธุระกับแม่ ง่วงชิบหายเลยฝนตกด้วยบรรยากาศดีเลย เดี๋ยวไปทำธุระกับแม่ก่อนไม่รู้ว่าเสร็จกี่โมงอ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันกลับห้องมาแล้วเจอกันนะ
เห็นมั้ยน่ะ เห็นหน้ามั้ยน่ะ
เห็น
กดยัง มา
เฮ้ยเย็น เหนื่อย ไปเดินเลือก กระเบื้องเลือกอะไรทุกอย่างเลย ซื้อเข้าแล้วแม่ก็แบบทำให้ปวดหัวมากๆแล้วก็พาแม่ไปทำธุระต่อ กลับไปเจอพ่ออีก โคตรเหนื่อยปวดหัวมาก เดี๋ยวกลับไปที่ห้องก่อน โอเคแป๊บนึงนะ เฮ้ยเมื่อกี้กล้องเป็นแล้ววะอ๋อเมื่อกี้มันปรับไว้ว่าร้านออโต้ ถึงห้องแล้วล้างมือแล้ว แล้วก็ยังไม่ได้กินอะไรเลยก็เลยซื้อลูกชิ้นกับ แซนด์วิชเซเว่นมานั่งกินเดี๋ยวคงจะ นั่งพักแบบพักเลยไอ้เหี้ยวันเนี้ย น่าจะผิดที่เมื่อคืนเว้ยแม่งกู นอนไม่หลับ ถึงตี 5ก็เลยแบบยิงยาว นอนตื่นบ่าย 2นู่นแหละกว่าจะได้ออกทำอะไรมันเลยแบบเวลาถึงช็อตแบบ มันไม่ค่อยเหลือเวลาทำอะไรเท่าไหร่แต่เข้าใจแหละ ถึงวันนี้มันผ่านไปไว แต่ช่วงเวลาที่ต้องทำอ่ะโอ้โหแม่งเหนื่อยเหนื่อยจัดๆเลยคือ เลือกกระเบื้องโน่นนี่นั่นพวกมึงคงไม่เคยมี น้อยมึงอาจจะไม่ค่อยได้เลือกกระเบื้องกันวะไอ้เหี้ยกูต้องไปเลือกกระเบื้องที่แบบ สมมุติว่ามึงทำห้องน้ำใช่ไหมมึงต้องเลือกกระเบื้องที่แม่งแมทกับพื้นห้องน้ำ แล้วมึงก็ต้องเลือกกระเบื้องพื้นห้องน้ำอีกใน budget ที่มึงมีแบบจำกัดอะไรเงี้ยเอ้ยแม่งสนุกดี ยังพอได้ใช้ skill ตอนสมัยหนุ่มๆที่แบบเรียนวาดรูปเรียนสถาปัตย์ที่ออกแบบ มาใช้ ก็ดีแล้วก็มันเหนื่อยกับการเดินเลือกนู่นนี่นั่นแล้วก็แบบยาวไปถึงสุขภัณฑ์ในห้องน้ำอะไรเงี้ยว่าต้องเลือกอะไรก็ต้อง เลือกให้ดีอ่ะเพราะว่าห้องนี้ตั้งใจว่าจะทำแล้วว่าปล่อยขาย ก็ไอ้วันนั้นอ่ะ วันที่เท่าไหร่วะที่กูไปเขตกับแม่ก็คือไปโอนคอนโดวันนี้เพื่อ จริงๆตอนแรกตั้งใจว่าแม่ตั้งใจว่าจะซื้อมาให้กูอยู่แต่ว่ากูไม่อยากอยู่ ห้องมันแคบก็เลย งั้นก็ทำใหม่ดีๆ ลงทุนหน่อยแล้วก็ขาย งั้นก็ประกาศขายตรงนี้เลยใครอยาก ซื้อ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวอัปเดตเป็น ระยะระยะแล้วกัน เดี๋ยวจะเอาไปให้ดู มันจะมีพวกรูปแบบ พวกเนี้ย ห้องสภาพมันแย่มาก ต้องทำใหม่ ขึ้นดีป่ะ หรือไม่ขึ้น ไม่ขึ้นแล้วกัน ไม่ขึ้นรูป แต่เหี้ยอะไรกัน เดี๋ยวรอไปดู before after ทีเดียว นั่นแหละ แล้วก็เลยหมดวันวันนี้ เลยไม่ได้ทำอะไรแล้ว เดี๋ยวกูจะนั่งพักนะ ขอกูพักหน่อยนะวันนี้ เหนื่อยจริง โอเค สู้ๆพวกมึง ทำงานวันจันทร์แล้ว ก็ ไม่มีอะไร สู้ต่อไป มีความสุขในทุกๆวันแล้วกัน เดี๋ยวกูจะเริ่มหาความสุขของตัวเองก่อน โอเค เจอกันพรุ่งนี้